สวัสดีค่ะค่ะจะพาทุกคนไปทัวร์นะคะ ที่เย็นใจในสวนค่ะ จะไปหากาแฟดื่มสักแก้วหนึ่งนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติ บอกว่าที่นั่นนะคะ จะมี prop เล็กๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปกันนะคะ จะเป็นยังไงนั้นตามนามิเป็นดูนะคะ ว่าเย็นใจในสวนจะเย็นใจสมชื่อหรือเปล่า เย็นใจในสวน ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณท่อส่งน้ำนะคะ ทางเข้าเย็นใจในสวนค่ะ เราก็ถึงจุดหมายของเราแล้วนะคะ เย็นใจในสวนค่ะ ใช่หรือเปล่าเนี่ย <laughs> คงใช่มั้งทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในด้วยกันนะคะ น่าจะใช่แหละค่ะ เขามีป้ายบอกแล้ว เย็นใจในสวน จอดรถตรงไหนได้เอ่ย เราอยู่หน้าซุ้มหน้าร้านในสวนแล้วนะคะ ลมพัดเย็นมากค่ะทุกคน ทุกคนดูต้นยูคาลิปตัส โอ้สมชื่อเขาจริงๆนะคะ เย็นใจในสวน เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ไปดูด้านในเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศรอบๆด้านในนะคะ เขาจะมีซุ้มกอไผ่คล้ายๆกับโคกอีวาวเลยค่ะทุกคน ร่มรื่นมากๆ เขาก็จะมีจุด ให้ล้างมือด้วยนะคะ เจลแอลกอฮอล์ นี่เราลงชื่อไว้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นบริเวณหน้าร้านนะคะ นี่เราสั่งแล้วนะคะ มอคค่าเย็นหนึ่งแก้ว ตรงนี้ก็เป็นมุมออเดอร์นะคะ prop ต่างๆ ตรงนี้เขาก็จะมี Wi-Fi นะคะ แล้วก็คนละครึ่งด้วยนะคะ นี่ร่มรื่นมากค่ะ แล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะคะ บรรยากาศดี เงียบนะคะ นี่ prop นะคะ ไว้ถ่ายรูป ด้านในจะเป็นมุมอะไรบ้างนะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้เราพาทุกคนมาเห็นของจริงแล้วนะคะ เขาก็จะมีห้องมี prop พร้อมนะคะสำหรับให้เราได้ถ่ายรูปกันมุมต่างๆนะคะ มีตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ๆนะคะ ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ เหมือนคล้ายๆกับบ้านและสวนนะคะ ทุกคนดูนะคะ บรรยากาศ คล้ายๆกับบ้านและสวน บรรยากาศดีมาก แนะนำเลยนะคะ ใครที่ต้องการความสงบความเรียบง่ายนะคะ ไม่วุ่นวาย เย็นใจในสวนสมชื่อจริงๆค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนมากๆค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ เป็นกำลังใจให้รามิด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวทริปหน้านะคะ รามิจะพาไปทัวร์ที่ไหนนะคะ จะพาไปชมบรรยากาศดีๆที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รามิต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ